วันอาทิตย์ไม่มีอะไร วันอาทิตย์ไม่ได้ทำเลยค่ะ หยุดแล้วหยุดยาวเลย ซื้อข้าวเหนียวที่ ข้าวเผา
เนี่ยน่ากินเนาะแม่ค้าเนาะ หอมเนาะ
<laughs> ไม่รู้นะแม่ค้าชิมกลิ่นแล้วก็ไม่รู้
เนี่ยกล้วย
ไม่รู้รู้สึก
ปอกไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะแล้วฝาปิดไว้ทำไมแม่ค้า
เอาปิดให้สุกเร็วจ้ะ
ไหนเปิดให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง
อบเอาไว้ได้เปิดได้เลย อบให้มันสุกเร็ว
ไหนลองดู
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
ค่ะถ้าอบแล้วมันจะสุกเร็ว
อ๋อโอเคอ่ะแม่ค้าดังแน่
อุ้ยขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
น่ากินมากเลยนะโอ้โหดูดิคุณผู้ชมดูนะดูสีกล้วยเขาย่างหอมมากบอกเลย
ค่ะ
ใช้กล้วยอะไรเนี่ยกล้วยน้ำว้าบ้านใช่ไหม
เป็นกล้วยน้ำว้าบ้าน ค่ะต้องมีพันธุ์ของมันด้วย
ฮะต้องมีพันธุ์เหรอ
เป็นพันธุ์พื้นบ้านใช่
อืม อันนี้คือใช้ได้แล้ว
อันนี้คือใช้ได้แล้วเราจะมาอุ่นไว้ข้างล่างให้มันอุ่นไปเรื่อย
อ่าโอเค ลองเรียงดูนะโอ้โหนี่
ๆค่ะ
ถ้าใช้ได้แล้วก็จะเป็นสีประมาณนี้
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ยังไม่สุกก็ต้องรอ
กล้วยน้ำว้าบ้านใช่ไหม
ใช่
เขามีเหตุผลอะไรไหมแม่ค้า
ที่ต้องใช้น้ำว้าบ้านน่ะเหรอ
อืม
มีค่ะเพราะว่ากล้วยน้ำว้าบ้านอ่ะมันจะไม่เหมือนกับกล้วยสายพันธุ์อื่นอ่ะ น้ำว้าจริงๆมันมีตั้งหลายสายพันธุ์นะ แต่พันธุ์พื้นบ้านอ่ะมันจะเหนียวนุ่ม
มันจะหวานหนึบใช่ไหมเออผมจะพูดอยู่พอดีเลย
ใช่ เหนียวนุ่มใช่หนึบ
อ่าโอเคเวลาทำมันจะง่ายนะ
ค่ะ
นี่นี่นี่ นี่ครับนี่ครับ
เวลาทานมันก็อร่อยไงมันเหนียวนุ่มหนึบ
เหนียวนุ่มหนึบนะ
ใช่ <laughs>
นี่เออเราเข้าใจแล้ว
ถ้าไม่ใช่พันธุ์มันอ่ะมันจะเนื้อร่วนๆสวบๆอันนั้นไม่อร่อย
อืมใช่ใช่มันจะฟูฟูอะเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วเวลากินไปเนื้อมันจะยุ่ย
เออ นี่เห็นไหมนี่เขาหยิบขึ้นมานะ นี่หยิบขึ้นมาเรียงเนี่ย มา จัดหน่อยดีกว่า
ค่ะ ขายยังไงอะคะ ขายไป
อ่ะนี่ครับ
ชิมเลยค่ะ เป็นหัวกะทิค่ะ
อื้อหือน่าทานมากเลยไหมคะ จัดเลยครับ